ตอนซื้อมาใหม่นี่โคตรแบบว่าตื่นเต้นเลยนะ กลัวว่าแม่งถอดแล้วมันจะประกอบคืนไม่ได้ ถ้ามันจะพังจริงๆอ่ะ ก็ให้มันพังไปนะ ตัดสินใจรื้อเองเลย ก็ค่อยๆถอดออกทีละชิ้นทีละชิ้นนะ ก็ได้รู้ว่ามันก็ไม่ได้ยาก ไม่น่ากลัวอะไรมากมายนะ วันนี้ก็เลยอยากจะมา ทำคลิปถอดประกอบแล้วก็บำรุงรักษา เครื่องบดกาแฟชนิดมือหมุน ยี่ห้อ Mischief รุ่น M40 ซึ่งเขาว่ามันเป็นร่างโคลนของ Comandante C40 นะฮะ พอถอดออกมาแล้วใส่ในนี่โอ้โห มันเนียบงานมันดีอ่ะ ถือว่า ได้ของดีในราคาที่คุ้มมากนะฮะ ถูกใจเลย เป็นเครื่องแรกเลยนะในชีวิตที่ใช้ เครื่องบดมือถือแบบเนี้ย แบบมือหมุนนะ ไม่ใช่แบบมือถือ เครื่องบดมือหมุนนะ เอาละไปดูสิว่าเขาถอดยังไง มีอะไร บ้างในการดูแลรักษา บำรุงทำความสะอาด แล้วก็ มีข้อควรระวังอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้นะครับสำหรับมือใหม่ แต่ถ้ามือโปรเทิร์นโปรแล้วเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ที่บดกาแฟแบบนี้นะครับ แบบมือหมุนเนี่ย ถ้าเรา ไม่ได้ใช้นะหรือว่าไม่ทำความสะอาด ใช้แล้วไม่ทำความสะอาดเนี่ยกลิ่นของ ผงกาแฟที่มันติดค้างอยู่ในนี้นะครับ มันก็จะทำให้ มีกลิ่นเหม็นหืนนะฮะ ทำให้รสชาติมันเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็เครื่องของเรามันก็จะสึกหรออย่างรวดเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราใช้แล้ว เราก็ควรที่จะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อในการชงครั้งต่อไปของเราเนี่ย มันจะได้ มีกลิ่นที่ไม่เพี้ยนไปจาก เดิมนะฮะ วิธีการถอดประกอบของ รุ่นนี้นะครับ Mischief M40 ร่างโคลน Comandante C40 ตัวนี้ ก็มีวิธีการที่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเอามาถอดทีละชิ้นส่วนนะฮะ แล้วก็มีข้อควรระวังอยู่นิดนึงนะในเรื่องของอะไหล่ที่มันจะตกหล่นสูญหายนะครับ เรามาดูกันว่าถอดยังไง อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์พิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือ แปรงสีฟัน <laughs> แล้วก็ ผ้าเช็ดนะฮะ หลังจากที่เรา บดกาแฟเสร็จแล้วนะ เราก็จะมาถอดออกนะ ถอดออกทีละชิ้น หมุนถ้วยรองนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงนี้ออก วางไว้ เนี่ย ไอตัวที่ ควรระวังคือแหวนตรงนี้เนี่ย เวลาเราถอดเนี่ย ระวังมันจะหล่นหายนะฮะ ไม่มีขายนะ เนี่ย เราต้องเอาหาวิธี ถอดที่แบบว่าระวังไม่ให้มันหล่นแล้วกัน แล้วก็ มันจะมีแหวนอีกตัวอยู่ข้างในเนี่ย เราต้องเวลาเราดึงแกนนี้ออก เราจะต้อง เนี่ย เวลาเราดึงแกนนี้ออก เราจะต้องระวังแหวนสองตัวนี้หล่นหายนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้ว เนี่ย วิธีถอดนะ ผมจะใช้แบบนี้ เอามือจับที่ red click ตรงนี้ จับไว้ แล้วก็หมุนนะ หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนออกมาเลย เนี่ย หมุน เกลียวมันก็จะคลายออกนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมา หรือหมุนไปทางซ้ายมือของเรานะฮะ เนี่ย ตอนนี้หลุดออกมาแล้วนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะมีสปริงอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเวลา ถอดเราก็ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยๆดึงออก ระวังสปริงมันจะเด้งหายด้วย เนี่ย หลุดออกมาแล้วนะ เนี่ย อะไหล่ทุกตัวนี้มัน ไม่มีเปลี่ยนนะ เราต้องระวัง อันนี้ค่อนข้างคมนะครับ ใบมีด ของ เครื่องบด เฟืองบดตัวนี้เป็นไนโตรเบส นะ เอาวางไว้ก่อน นี่เห็นไหมแหวนที่อยู่ตรงเนี้ย ระวังอย่าให้มันหล่นหาย เวลาเราดึงแกนออกนะครับ เราพยายามเอามือจับไว้ด้วยนะฮะ เอามือรองไว้นะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็ระวังตัวบนด้วย ระวังตัวบนด้วย สองตัว อย่าให้มันหล่นหายนะครับ ดึงแกนขึ้นมาเลยครับ ออกมาแล้วนะ เอามือจับออกมาเลย หยิบไว้ ถ้าจะให้ปลอดภัย ใส่นี่ไว้ นะ แล้วตัวข้างล่าง เห็นไหม เอามือแคะออก เนี่ย เห็นไหมฮะ ใส่ ของไว้ แล้วทีนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดตามปกติเลยนะครับ เช็ดเช็ดตัวไหนอยู่ในซอกในมุม แล้วก็ เอาแปรงปัดปัดออกนะ เนี่ยอยู่ที่เฟืองตรงเนี้ย แล้วก็ปัดปัดปัดออก แล้วระวังอีกอย่างหนึ่งสปริงตัวนี้อย่าให้หายเด็ดขาดนะครับ แต่มันก็ถอดออกได้ แล้วก็หมุน หมุน ออกได้นะฮะผม ทำความสะอาด นี่นะครับ แค่นี้ ให้ผงกาแฟที่ติดอยู่ตามซอกมุมต่างๆนี้ออกให้สะอาดเลยนะครับ อยู่ในรูใน ซอกนี้ก็ เช็ดถูออก ให้สะอาด มีทิชชู่มีผ้าสะอาดๆเช็ดออกให้หมดเลยนะกลิ่นมันก็จะไม่ติดอยู่ค้างอยู่นะครับ ตอนประกอบก็ไม่มีอะไรยากแล้วก็อันนี้ใส่คืนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปเหมือนเดิม เนี่ยวางไว้ อันนี้สะอาดแล้วนะครับสะอาดหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าใครมี ไอ้ที่บีบๆนะไล่ฝุ่น ก็ เอามาใช้ได้นะครับใช้ได้ บีบไล่ฝุ่น แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาผ้าเช็ด สอดเข้าไปเช็ดเช็ดเช็ด เสร็จแล้วก็ประกอบคืนเหมือนเดิม นะครับวิธีประกอบ ย้อนกลับกระบวนการ นะครับ อันดับแรกนะ เราจะอยู่ในทรงนี้ก่อน แหวน ข้อสังเกตแหวน มันจะมีอยู่สองด้านนะ มีด้านที่ เรียบนะ อันนี้ด้านเรียบ อันนี้ด้านนี้มีบ่า ด้านที่มีบ่าเนี่ย ให้หันเข้า เอาด้านที่มีบ่าหันเข้า นะเข้าในตัวเครื่องทั้งสองด้านนะ เนี่ย หรือง่ายๆก็คือเอาด้าน ที่เรียบนะ ใส่เข้าไปในแกนนะ อันนี้ด้านเรียบนะฮะอันนี้ด้านที่มีบ่า ใส่เข้าไป แล้วก็ สอดเข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็เอา ด้านที่มีบ่านะครับ ลงนะฮะ แล้วเอาด้านที่เรียบนี้ขึ้นนะฮะใส่ในแกน โอเค เสร็จแล้วก็เอาเฟืองนี้ใส่ลงไป เอามือกดนิดหน่อยนะครับ กดไว้สปริงมันจะเด้งนะครับระวังสปริงเด้งหายนะครับ แล้วก็เอาเล็ดพลิกตัวนี้ มาประกบแล้วก็หมุนเข้านะครับ ระวังอย่าให้สปริงมันเด้งหายนะ ตอนหมุนเนี่ยระวังอย่าให้มันปีนเกลียว <laughs> ปีนเกลียวก็เรียบร้อยซื้อใหม่นะครับ พอมัน ยึดติดได้แล้วนะครับเราก็เอามือประคองไว้บีบไว้นะครับบีบไว้แล้วเราก็หมุน หมุน ไปตามเข็มนาฬิกาเข็มนาฬิกาหมุนไปทางไหนแล้วก็หมุนไปทางนั้นนะครับ หมุน หมุนไปเรื่อยๆจนมันตึงมือก็คือมันสุดแล้วเป็นเบอร์ศูนย์นะครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อย นี่คือเบอร์ศูนย์เบอร์ตั้งต้นนะครับ ต่อไปแล้วก็ ประกอบเก็บไว้หรือจะชง ในรอบใหม่นะครับ ก็ได้ เป็นไงครับ ยากไหม <laughs> น่ากลัวไหม <laughs> ตอนซื้อมาใหม่นี่โคตรแบบว่าตื่นเต้นเลยนะ กลัวว่าแม่งถอดแล้วมันจะประกอบคืนไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากไม่น่ากลัวอะไรนะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการเพิ่งใช้แบบนี้นะครับสำหรับรุ่นอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะผมไม่เคยมีผมมีตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ตัวแรกในชีวิตด้วยนะฮะ ถ้า ชอบในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่งต่อนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ